สวัสดีครับ ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าสบายๆ ช่องที่จะพาทุกท่านเข้าสู่โลกของเรื่องเล่าที่เป็นสาระและความบันเทิง สามารถรับชมรับฟังได้แบบสบายๆ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจจากท่านผู้ฟังด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ นับตั้งแต่ไทยได้มาตั้งถิ่นฐานในแหลมอินโดจีน และได้ก่อตั้งอาณาจักรไทยขึ้น จึงเป็นการเริ่มต้นยุคแห่งประวัติศาสตร์ไทย ที่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร กล่าวคือ เมื่อไทยได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น และหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้แล้ว นับตั้งแต่นั้นมาจึงปรากฏหลักฐานด้านดนตรีไทย ที่เป็นลายลักษณ์อักษรทั้งในหลักศิลาจารึก หนังสือวรรณคดี และเอกสารทางประวัติศาสตร์ในแต่ละยุค ซึ่งสามารถนำมาเป็นหลักฐานในการพิจารณาถึงความเจริญและวิวัฒนาการของดนตรีไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งเป็นแบบแผนดังปรากฏในปัจจุบัน สมัยสุโขทัย ดนตรีไทยมีลักษณะเป็นการขับลำนำและร้องเล่นกันอย่างพื้นเมือง เกี่ยวกับดนตรีไทยในสมัยนี้ ปรากฏหลักฐานกล่าวถึงไว้ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเป็นหนังสือวรรณคดีที่แต่งในสมัยนี้ได้แก่ แต สัง มโหระทึก ฆ้อง กลอง ฉิ่ง ฉาบ บัณเดาะ พิณ ซอพุงโต ซึ่งสันนิษฐานกันว่าคือซอสามสายในปัจจุบันนั่นเอง ปี่ไฉน ระฆัง และกังสดาลเป็นต้น ลักษณะการผสมวงดนตรีก็ปรากฏหลักฐานทั้งในศิลาจารึก และหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงเสียงพาทย์เสียงพิณ ซึ่งจากหลักฐานที่กล่าวนี้สันนิษฐานว่าวงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยมีลักษณะดังนี้ครับ 1. วงบรรเลงพิณ จะมีผู้บรรเลงเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ทำหน้าที่ทั้งดีดพิณและขับร้องไปด้วย เป็นลักษณะของการขับลำนำ 2. วงขับไม้ ประกอบด้วยผู้บรรเลงจำนวน3คน คือ คนขับลำนำ1คน คนสีซอสามสายคอเสียงร้อง1คน และคนไกวบันเดาะให้จังหวะ1คน 3. วงปี่พาทย์ เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้ามี2ชนิดคือ 1. วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบด้วยเครื่องดนตรีชิ้นเล็กๆจำนวน5ชิ้นคือ 1. ปี่ 2. กลองชาตรี 3. ทับ 4. ฆ้องคู่ และ 5 ฉิ่ง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครชาตรี ซึ่งเป็นละครเก่าแก่ที่สุดของไทยครับ 2. วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก ประกอบด้วยเครื่องดนตรีจำนวน5ชิ้นคือ 1. ปี่ใน 2. ฆ้องวงใหญ่ 3. ตะโพน 4. กลองทัด 5. ฉิ่ง ใช้บรรเลงประโคมในงานพิธีและบรรเลงประกอบการแสดงมหรสพต่างๆ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยนี้ยังไม่มีระนาดเอกนะครับ และวงดนตรีประเภทสุดท้ายในสมัยสุโขทัยก็คือวงมโหรี เป็นลักษณะของวงดนตรีอีกแบบหนึ่งที่นำเอาวงบรรเลงพิณกับวงขับไม้มาผสมกันเป็นลักษณะของวงมโหรีเครื่องสี่ เพราะประกอบด้วยผู้บรรเลง4คนคือ 1. คนขับลำนำและตีกับพวงให้จังหวะ 2. คนสีซอสามสายคอเสียงร้อง 3. คนดีดพิณ และ 4. คนตีทับควบคุมจังหวะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของปฐมบทแห่งการเริ่มต้นของวิวัฒนาการทางดนตรีของชนชาติไทย ที่มีการบันทึกไว้อย่างชัดเจน และสำหรับ EP ต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องของอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมครูบูถาปกรณ์จิ๋วสุข ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ